Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
สวัสดีครับผม
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
พามาดูนกนางนวล กันนะจ๊ะ หน้าบ้านครับ ผม
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
อืม ที่เห็นกัน อยู่นู่นก็คือเขา พระวิหาร นะครับผม เมืองโบราณ แหล่งท่องเที่ยวของ
All the squad here to play and I've got something to say, yeah.
สมุทรปราการบ้านเรา นะครับผม
I work hard each and every day.
อืม ถ้าจะมาเที่ยว ก็
I get lost in the words I say.
แนะนำให้
I don't push pause, no, I push play.
เป็นรถ กระบะมาดีกว่า ครับผมถ้าเดิน
I won't stop till I make a change.
คงจะเดินไม่ไหว ครับเนื้อที่มันเยอะมากเลย
I withdraw on the things I make.
ที่เมืองโบราณ
I turn flaws into flawless traits.
มีเป็นพันๆไร่มั้งเห็นเขา
I build tall, never capped in space.
ว่านะ เคยเข้าไปเดินทีหนึ่ง
I won't stop till I hear him say.
เดินถึงแค่เขาพระวิหารแล้วก็เดินกลับเลย <laughs> ไม่ไหวใหญ่มาก อ๋อ มาไม่ยากครับผม สุขุมวิทสายเก่าเลย อยู่ตรงข้ามอยู่เยื้องๆโรงเรียนเทคนิคสมุทรปราการนะครับผมทางเข้าเมืองโบราณ
six A M and I'm up again.
เยอะเหลือเกินนก
I got
นางนวล
tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
ช่วงนี้ก็ ฝากดูโฆษณาให้หน่อยนะครับผม
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
ดู นกเอี้ยงดำครับผม เอี้ยงดำ
And I'm through passing time, I choose stacking dimes.
ธรรมชาติมากครับ ผม
You snooze half the time while I move passing by.
เมื่อกี้ก็เห็นนก เป็ด นกเป็ด น้ำมันลงไปแล้วตัวหนึ่งตัว ใหญ่ด้วย
I work hard each and every day.
ลงไปช่วง นู้นแหละ
I get lost in the words I say.
ไม่รู้ไปโผล่ไหน ดำดำน้ำหาปลาอยู่มั้ง
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะครับ ผม
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
น้าแดงเขา เลี้ยงไว้ขายนะจ๊ะ
I won't stop till I hear him say.
อย่าไป ยุ่งกับปลาของเขาโดยเด็ดขาด ทางนู้นจะเป็นนกนางนวลบิน เพียบเลยครับ กราบขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับที่กดติดตามให้เอสซ่าพาเพลิน ได้ประสบความสำเร็จแล้ว ผ่านผู้ติดตามร้อยพันกว่าคนแล้วก็ชั่วโมงในการดู ห้าพัน กว่าชั่วโมงแล้วครับผม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูครับผมพามาดูธรรมชาติ ที่บ้านเรานะจ๊ะ เมื่อวานก็ไปวัดหงทอง ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม วัดหงทองที่มีทะเล ก็อยู่ในเขตของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ใครว่างก็แวะไปเที่ยวได้ครับผมมีสกายวอล์ก ให้เดิน อ่าเป็นสกายวอล์กเดินกลางทะเลเป็นกระจกใสๆครับผมแล้วก็ ขึ้นลิฟต์ ไปที่ชั้นสิบเอ็ดมันก็จะมีจุดชมวิวสูงๆให้เราขึ้นไปนะครับผมน่าจะเสียค่า ลิฟต์คนละสิบบาทครับผม ธรรมชาติบ้านเรา ฝั่งนี้ก็มีครับ รถก็จอดอยู่นู่นครับผม ทางนู้นก็จะเป็นหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ช่วยดูแลพื้นที่ให้น้าเขาครับผม ตัดหญ้าทำความสะอาด แล้วเราก็มีที่จอดรถ เมื่อสามสี่วันก็เห็นฝรั่งมาถ่ายรูป เก็บภาพโต๊ะเก็บบรรยากาศนะครับผม ที่นี่เห็นมาบ่อยกันอยู่ครับผม ไปไหนแล้วนกเป็ดน้ำแป๊บๆไม่เห็นเลยมันดำน้ำลงไปนานมากเลย ที่บินมาตัวตัวเกือบเท่าเป็ดครับ จับได้เอามาผัดเผ็ดน่าจะอร่อยนะเนื้อมัน นู่นนะนกนางนวลก็จะเห็นบินอยู่ทางหลังบ้านป่าเล็กนู่นนะครับ ช่วงนี้มันมาสอยปลา <laughs> มันมาเล่นปลาที่เขาเลี้ยงไว้ครับผม ช่วงนี้นกกวักไม่เห็นนะครับผม เมื่อก่อนนกกวักเพียบเลย สงสัยพวกสอยไปกินหมดแล้ว
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
ไปไหนจะถ่าย ให้ดูสักหน่อย นกเป็ด น้ำ
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't.